ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກຄ້າທີ່ໜ້າຮັກ ກຳລັงตามหาคนที่กำลังอยากได้อ่า Fortuner All New เนาะ ปี สองพันสิบห้า เด้อลูกค้าเด้อ ปี สองพันสิบห้า ใหม่ๆงามๆเลยเนาะ ตัวนี้บ่มีบ่อนติเลย บ่ตำบ่ปีนเดิมๆทุกอย่างเลยเนาะ ส่ำแกะกล่องความงามลูกค้า จักดีสีเดิมลูกค้า จักดีสีเดิมใหม่ๆงามๆเลยเนาะคันนี้ เอามาใหม่ๆเลย ใครสนใจทักทายสบายดีเฮาได้เนาะ ไปไว้เด้อลูกค้าเด้อ ฟ้าวจับจองเด้อ รถดีราคาเบาๆเนาะ ราคาพอพัง ราคาพอพัง บ่แพงเนาะราคาเฮาเนาะ เป็นรถเดิมๆพอเลยคันนี้ ใหม่ๆงามๆเลยเด้อลูกค้า บ่มีบ่อนติเลย เป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบห้า เด้อลูกค้าเด้อ เป็นเกียร์ออโต้ สองพันสิบห้า จักร สองจุดแปด เจ้า จักร สองจุดแปด เลยเนาะ ประหยัดน้ำมันเด้อลูกค้าเด้อ รุ่นนี้เด้อ ประหยัดน้ำมันสุดๆเลย ให้เบิ่งทางในเด้อเลยเนาะ ให้เบิ่งทางในเด้อลูกค้าเด้อ อ่า ทางในประมาณนี้เนาะ ทางในงามๆเลย เป็นจอบักใหญ่เลย ราคาเบาๆลูกค้าทักทายเฮาได้เนาะ เราคมราคา เพดานยังใหม่ๆเลย เพดานเดิมๆจากโรงงานเด้อลูกค้าเด้อ เพดานเดิมๆจากโรงงาน เป็นสีครีมลูกค้า เบาะสีครีมเลยเนาะ เบาะเนาะ เป็นเบาะหนังของแท้สีครีมเลย เอี่ยมๆเลยคันนี้ ฟ้าวจับจองเป็นเจ้าของได้เลยลูกค้า ฟ้าวจับจองเป็นเจ้าของได้เลย หายากสีนี่ สีครีมลูกค้า สีหมกว่าหายากเพิ่นว่า สีครีมเด้อ นี่ทางในก็ประมาณนี้ เพดานยังเหลื่อมๆเลย งามๆเลย แอร์เย็นเด้อลูกค้าเด้อ แอร์เย็นคัก ปี สองพันสิบห้า ใหม่ๆเอี่ยมเลย สนใจทักเฮาได้เนาะ ราคาเบา ราคาบ่แพง ราคาบ่แพงเด้อลูกค้าเด้อ รับประกันร้อยรถ บ่ตำบ่ปีน ใครได้เป็นเจ้าของนี่ถือว่าดีแล้วคันนี้ เยี่ยมเลย ฟ้าวจับจองเด้อลูกค้าเด้อ ฟ้าวจับจองเป็นเจ้าของได้ งามๆเลย สนใจสอบถามเขาได้เนาะลูกค้าเนาะ อืม